สวัสดีครับ ผู้รักความสำเร็จทุกคนที่เข้ามาเรียนในคอร์ส 100 Laws of Life คอร์สนี้พิเศษมาก คุณจะได้เรียนบทเรียนเจ๋งๆ ที่คุณไม่ได้ยินมาจากที่ไหนนะครับ แล้วก็ไม่ได้เรียนจากคอร์สอื่นของผม เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ผมอยากจะถ่ายทอดเรื่องเจ๋งๆ ให้พวกคุณฟัง วันนี้สอนเรื่อง simplicity is genius หรือความเรียบง่ายคืออัจฉริยะ คนหลายคนนะ โอเคป่ะคนหลายคนเนี่ย เวลาเขาคิดถึงธุรกิจเขาคิดถึงคำว่าธุรกิจ หรือคิดถึงคำว่าอะไรก็ตามจะต้องแบบยุ่งยากไว้ก่อนเขาจะไม่เชื่อผมเลย ประเด็นคือว่าเวลาผมบอกทุกคนบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ มันง่ายขนาดนี้นะเวลาทำธุรกิจเนี่ยผมสอนเวลาผมสอนธุรกิจลูกศิษย์เนี่ยอย่างลูกศิษย์คนที่มาเรียนเรื่องธุรกิจกับผมนะเขาอย่างลุงเนี่ยเขาก๊อปปี้แบบที่ผมทำหมดเลยนะแล้วก็รวยเร็วมากเลย ใครที่ก๊อปปี้วิธีการมันเพราะผม พยายามตัดไอ้เรื่องที่มันไม่จำเป็นออกมาอยู่มาก่อนแล้วผมก็บุกเบิกมาสักพักหนึ่งแล้วในเรื่องของออนไลน์นะครับ แล้วก็ ลูกศิษย์ของผมก็ได้แบบ สูตรลัดไปเลย ผมจะตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นไปหมด แต่บางคนเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อไงบางคนก็บอกพอเราพูดในไลฟ์คนก็จะหรือในคลิปคนก็จะบอกว่า เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้จริงๆเหรอ เขาก็ไปถามกันเองใช่ไหมบางคนพวกที่รวยมาเคยรวยมาก่อน หรือว่าทำธุรกิจยิ่งใหญ่โตมาก่อน แต่มันไม่ธุรกิจนั้นไม่ work แล้ว มันยุ่งยากวุ่นวายต้องมีลูกจ้างอะไรเยอะๆ มีร้านค้ามีสาขามีอะไรวุ่นวายไปหมดเลย แต่ยอดไม่เหลือไม่เท่าไหร่ เงินเหลือไม่เท่าไหร่ไอสิ่งที่พิสูจน์ธุรกิจจริง ๆ มันคือสรุปแล้วกำไรเหลือเท่าไหร่ บรรทัดสุดท้ายของคุณเนี่ยเหลือเท่าไหร่ คนไม่คิดแค่นี้นะ คนไปอยากติดภาพโอ้โห ฉันต้องมีธุรกิจสาขาเยอะๆหมื่นล้านพันล้านหมื่นล้านแต่กำไรเหลือก็ติดเดียวกำไรน้อยกว่าผมอีกบางคนธุรกิจเป็นหมื่นล้านกำไรน้อยกว่าบริษัทผมอีกอ่ะผมทำคนเดียวอ่ะเข้าใจว่าผมเป็น CEO คนเดียวแล้วมีลูกน้อง 7-8 คน เขามีลูกน้องเป็นไม่รู้กี่เป็นกี่ร้อยคนบางคนเป็นพันคน ยังกำไรน้อยกว่าผมเลย แล้วยุคนั้นเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เพราะว่าไม่ใช่ผมทำได้คนเดียว Instagram คุณเห็นเปล่าขายมีลูกน้องแค่ 11 คนหรือไงนะตอนขายให้ Facebook ตอนขาย Facebook 1,000 ล้านเหรียญอ่ะ33,000 ล้านบาทขายให้ Facebook เขามีลูกจ้างแค่ 11 คน ยุคนี้เป็นยุคนั้นแล้วนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่า ไม่ต้องไปคือเวลาคุณไปเรียนอะไร แล้วมันจะวุ่นวายไปหมดนะมันแปลว่ามันไม่ค่อยจะใช่แล้ว เวลาครูที่สอนเขาจะสอนอะไรที่มันเป็นเรียบง่าย อาจารย์ผมเนี่ย อาจารย์ผมลอเรนมาเซลใช่ไหม มีคนหนึ่งอาจารย์ของผมเจ๋งมากเลยคนที่สอนคนเป็น conductor ยิ่งใหญ่ของโลก คนที่แบบเป็น conductor ระดับโลกเยอะมาก เป็นอาจารย์ที่ดังที่สุดในโลกอ่ะเขาชื่อยอมาพานูล่าอาจารย์สอน conductor นะที่ดังที่สุดในโลกผมได้ไปเรียนกับเขาแล้วแบบ สนิทชิดเชื้อกันมากเลยไปเรียนกับเขาที่ฟินแลนด์เขาเป็นคนฟินแลนด์ แล้วเขาสอนผมเนี่ยเวลาเขาสอน เขาแทบจะไม่พูดเลย พูดน้อยมากแต่เขาโชว์ให้ผมดูเขาโชว์วิธีการทำบอกว่าโอเคจะเปลี่ยนเสียงวงนะคุณรู้ไหมว่า conductor ขยับนิดเดียวขยับไม้นิดเดียวเสียงวงทั้งวงเปลี่ยนเลย100 กว่าคนเปลี่ยนเลยอ่ะแค่เปลี่ยนไม้นิดเดียวเท่านั้น เขาสอนผมแบบง่ายๆวิธีง่ายๆแล้วแบบ ผมเปรียบเทียบกับอาจารย์ก่อนหน้านั้นที่เก่งไม่เท่านะพวกอาจารย์ที่แบบว่า ต้องพูดเยอะๆอะไรเงี้ย เก่งไม่เท่ากันแต่คนนี้เขาสอนนิดเดียว เขาสอนแบบโฟกัสเอาเรื่องที่ไม่คือเรื่องที่สำคัญสำคัญไม่กี่เรื่อง ผมบอกสังเกตผมจะบอกนะคนระดับโลกเป็นอย่างนี้หมดคือเขาจะสอนคุณในเรื่องโฟกัสไม่กี่เรื่อง แต่ว่าเรื่องสำคัญพอคุณเรื่องดูทำเรื่องสำคัญไม่กี่เรื่องที่เหลือแม่งดูแลตัวเองหมดเลยเข้าใจป่ะแต่ถ้าคุณไปเรียนกับมหาลัยเลยที่มันแบบกลางกลางกลางหรือบางทีแบบไปเรียนมหาลัยบ้านนอกอะไรเงี้ยเขาจะสอนอะไรที่มันเยอะๆหมดเลยวุ่นวายหมดเลยอะคุณจำอะไรไม่ได้เลยอะจบมาแบบฉันเรียนอะไรมาวะทำอะไรไม่ได้เลยแต่คุณคนที่เก่งจริงๆเขาจะสอนคุณไม่กี่อย่างให้คุณลงมือทำได้แล้วมันเกิดผลเลย นี่คือปรัชญาของผมและผมสอนคุณแบบนี้ตลอดนะครับ แล้วไม่ต้องสงสัยมันจะง่ายมันจะคุณลงมือทำตามนั้นไม่ต้องสงสัยทำตามนั้นก็ได้ผล นะครับ แล้วเรามาเจอกัน ในคอร์สหน้านะครับในคลิปหน้าในบทเรียนหน้าใน100 Laws of Life สวัสดีครับ